รายการที่สามสิบเก้าพี่เนื้อกาไหลงอพี่ รายการนี้ นำที่หนึ่งร้อยครับ อยู่ที่พอพี่พอจอครับ เลข สามหนึ่งแปดศูนย์พี่ มาพี่ สิบยี่สิบใส่เข้าเข้ามากันได้เลยพี่ หนึ่งร้อยสิบบาทพี่ขนุนครับ เนื้อกาไหลงอพี่เนื้อกาไหลงอ เนื้อกาไหลงอครับโอ้พี่ดูเหมือนกับเป็นเนื้องอเลยนะพี่ ดูเผินๆแล้วอะ เนี่ยพี่ถ้าเกิดพี่เอาไปเลี่ยมนะโอ้ใช่เลยพี่ร้อยยี่สิบครับพี่พอจอครับ เนี่ยพี่เห็นป่ะโอ้โห สองร้อยครับ นำที่สองร้อยครับพี่ผมนับให้เลยแล้วกัน มาพี่ มา นำที่สองร้อยครับพี่ มีใครใส่มากกว่านี้ไหมครับ ถ้าเกิดไม่มีแล้วผมขออนุญาตนับขิงเลยแล้วกันพี่ เหรียญนี้กะไหลงอ เลขโค้ด สามหนึ่งแปดศูนย์พี่ เลขโค้ดเลขนี้ มาพี่มา สองร้อยสิบบาทครับ พี่วนาชัย มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับพี่สิบยี่สิบใส่กันมากันได้เลยนะครับพี่ โยนแล้วขอบคุณครับพี่โอ้โหโยนอย่างไว
เรียบร้อยพี่รับยอดครับรับยอดครับ
รับยอดพี่อยากลุ้นโอนยอดบ้านไหนครับ สองร้อยยี่สิบครับ ผมจำที่สองร้อยยี่สิบอยากลุ้นเหรอพี่อยากลุ้นเดี๋ยว เดี๋ยวรอรายการนี้ก่อนก็ได้พี่ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ถ้าเกิดไม่มีใครให้มากกว่าสองร้อยยี่สิบแล้วผมขออนุญาตปิดการประมูลเลยแล้วกันนะพี่ สองร้อยสามสิบครับ สองร้อยสี่สิบที่พี่ขนุนครับ ใครอยู่เหนือสัญญาคำว่าปิดขอแสดงความยินดีด้วยนะครับพี่พารานี้เบามากไม่ถึงสามร้อย สองร้อยหกสิบครับพี่ขนุนครับ สองร้อยเจ็ดสิบ พี่โอนไม่ทันนะครับพี่ พี่ขนุนแคปแล้วดันหนึ่งให้น้องหน่อยครับพี่ สองร้อยแปดสิบไม่ทันครับพี่ พารานี้เบามากขอบคุณครับพี่